ก็สวัสดีครับ ขณะนี้ก็อยู่กับช่อง Pomnonna Channel นะครับ ก็ อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมจะทำ เป็นคลิป ช่องนะครับหลังจากที่ไม่ได้ทำมานานพอสมควรก็ จะทำคลิปแรกก็คือช่องผมจะเน้นเกี่ยวกับ ไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะครับ การใช้ชีวิต โดย คลิปนี้ก็ จะมาซ่อมรถนะครับ ไม่ได้ อะไรมาก เพราะว่า คือคือจริงมีโปรเจกต์ก็จะทำก็คือเนี่ย ไลน์แมนครับเนี่ย ผมเป็นอาชีพเสริมของผมเองไลน์แมนมีโปรเจกต์ให้ทำเป็นคอนเทนต์ให้ทำสี่วันแต่สรุปคือทำได้แค่วันเดียว เพราะว่า รถเจ้ากรรมนะมันมีปัญหา ที่จริงมันมีมานานแล้วล่ะ แต่เริ่มอาการมันเริ่มชัดเจนคือ หลักๆ มันเริ่มชัดเจนในเรื่องของสตาร์ทไม่ติด เนี่ยไฟขึ้นปกตินะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยไฟขึ้นปกติ ผมก็เลยปรึกษาช่างนะครับ ช่างใน เพจของกลุ่มรถนี่แหละ เขาก็ บอกว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของ อตัว ก้าน วาล์วนะครับ น่าจะขัดกันหรือมีสึกหรอตามอายุการใช้งานครับ แต่ณตอนนี้คือมันสตาร์ทไม่ติด เขาแนะนำว่า ถ้ามีเวลาให้ไปเปลี่ยนเลย ซึ่งตอนนี้มันปีใหม่ด้วย มันก็เลยเปลี่ยนอะไรไม่ได้ ก็เลยต้องจอดรถทิ้งไว้ที่บ้านก่อน ก็สรุปคือ fail ไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับภารกิจ ไรเดอร์ไลน์แมนนะครับ ก็ตอนนี้ผมหาวิธีซ่อมเบื้องต้นก่อน โดยผมไปดูในช่อง YouTube ช่องหนึ่ง เขาบอกว่าถ้าสตาร์ทไม่ติดให้แก้ปัญหาในเรื่องของไดสตาร์ทก่อนนะครับ เนี่ย มันจะอยู่แถวๆนี้แหละ ให้แก้ปัญหาจุดนี้ก่อน ซึ่งเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ให้ฟังนะครับ ว่ามันสตาร์ทไม่ติด หรือว่าติด เขาบอก ให้ เปลี่ยนไดสตาร์ทก่อน ครับ ตอนนี้คือผมลุ้นอย่างเดียวคือให้รถมันสตาร์ทติดก่อน แล้วผมจะเอารถ เข้าซ่อมจริงๆจังๆนะครับ งบก็น่าจะ ประมาณไม่เกิน สี่พัน นะครับ ผมถามช่างที่อยู่ในเพจดู ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับ วันที่สี่ ร้านซ่อมรถน่าจะเริ่มเปิดให้บริการแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ